อัปเดต MacBook Air ตัวใหม่นะครับ คาดว่าจะมาในช่วงไหนของปี สองพันยี่สิบสอง กันแน่นะฮะ และสเปคจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาสรุปและมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ก็ในงาน Apple Event ก่อนหน้านี้นะครับผมก็มีการเปิดตัว Mac Studio แล้วก็หน้าจอ Studio Display ไปแล้วนะครับผม หลายๆคนก็คาดว่าเอ้ยงานนั้นอาจจะต้องมีตัวของ MacBook รุ่นใหม่ออกมาหรือเปล่า สรุปสุดท้ายก็ไม่มีออกมานะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนคาดหวังนะครับผมกับตัวของ MacBook Air รุ่นใหม่เฮ้ยว่ามันจะมาเมื่อไหร่กันแน่เห็นข่าวคราวตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะมาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้แหละนะครับผมแล้วมันจะมาในช่วงไหนนะครับตอนนี้เริ่มมีอัปเดตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งคนที่ให้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมเจ้าดีเจ้าเดิมคือมาร์ค กรูแมนอีกแล้วนะฮะบอกว่าในงานอีเวนต์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยจะมีการเปิดตัว MacBook Air ตัวใหม่นะครับเอ้ยอันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีนี้แล้วกันว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่า ซึ่งเขาก็คาดว่ามีความเป็นไปได้อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผม เพราะว่า MacBook Air ตัวล่าสุดเนี่ยก็เปิดตัวไปในปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผม มีอะไรหลายๆอย่างที่มันอัปเดตอัปเกรดมาควรจะถึงแก่เวลาที่ต้องอัปเดตเป็นรุ่นใหม่กันแล้วนะครับผมหลายๆคนคาดว่าอย่างนั้นนะ ซึ่งก็มีในเรื่องของข่าวลือในเรื่องของสปงสเปคออกมากันพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมา recap ให้ฟังอีกทีนึงแล้วกันเผื่อใครที่กำลังรอการมาของ MacBook Air ตัวใหม่นะครับผม อย่างแรกในตัวของ MacBook Air ตัวใหม่นี้นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เนาะก็คือในเรื่องของดีไซน์นะครับผมรอบนี้จากเดิมนะครับเขาบอกว่า MacBook Air เนี่ยที่มีขนาดอยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะครับรอบนี้จะถูกอัปเกรดขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วเป็น สิบสี่ นิ้วนะครับผมตามตัวของ MacBook Pro ตัวล่าสุดนะครับที่จะขยับจาก สิบสาม นิ้วเป็น สิบสี่ นิ้วเรียบร้อยแล้วก็คิดว่า MacBook Air ก็น่าจะขยับตามมาเหมือนกันนะครับผมและโดยรวมดีไซน์นอกจากหน้าจอที่มันจะขยายขึ้นแล้วนะครับในเรื่องของสีเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวของ MacBook ก็เป็นได้นะครับผมอาจจะทำให้ MacBook Air มีหลากสีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการหยิบยกอย่างพวกของเอ่อ Mac ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยที่มีขอบขาวนะครับผมเข้ามาอาจจะได้เห็นตัวของ MacBook Air นะครับมีขอบขาวนะสีพาเทลพาเทลหน่อยก็จะได้แบบมีความหลากหลายสีสันมากขึ้นหรือเปล่านะใครอยากจะให้ MacBook Air มีสีไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะเผื่อบางคนชอบ MacBook ที่มันมีหลากหลากสีนะอาจจะเบื่อเบื่อกับสีทองสีเงินสีเทาอะไรแบบนี้แล้วนะครับผมก็คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของดีไซน์และอีกหนึ่งอย่างที่คิดว่าน่าจะเข้ามาก็คือเรื่องของการชาร์จแบบใหม่ที่ไปอยู่ในตัวของ MacBook Pro ก็คือตัวของ MagSafe นะครับผมอาจจะมาแปะนี้ก็สามารถชาร์จได้เลยนะคิดว่าจะมาในตัวของ MacBook Air ตัวนี้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนคาดหวังกับตัวของ MacBook Air ก็คือเรื่องของเอ้ยจะเปลี่ยนตัวของ panel หน้าจอให้เป็นแบบ Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ เหมือนตัวของ Pro หรือเปล่า หรือว่าจะให้โปรโมชั่นที่มันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกับรุ่น Pro ด้วยไหมนะครับ อันนี้เนี่ยทางข้อมูลเขาบอกมานะครับผมว่าอาจจะยังไม่ได้หน้าจอเป็นแบบ mini แอล อี ดี แล้วก็เป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมเพื่อเป็นการแบ่งเขาเรียกว่าไงแบ่งชนชั้นกันนิดนึงนะ Pro ก็อาจจะได้ตรงนั้นไปก่อนนะครับผม Air ก็ยังคงเป็นธรรมดาไปก่อน หกสิบ เฮิร์ตซ์แล้วก็เป็นจอแบบ แอล ซี ดี ไปก่อนนะครับ อันนี้เขาบอกมาแบบนั้นนะ แต่ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนได้ใช้งาน และคิดว่าน่าจะมีการอัปเกรดขึ้นมาในตัวของ MacBook Air แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวของกล้องหน้า FaceTime จากเดิมเนี่ยถ้าเป็นรุ่น สิบสาม นิ้วนะครับ ตัวก่อนนะฮะก็จะใช้ FaceTime เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แบบ เอช ดี นะครับ ภาพมันก็จะแตกเบลอๆหน่อยนะฮะ แต่รอบนี้เขาบอกว่าจะอัปเกรดเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ภาพคมๆ ชัดๆ กริบๆ เผื่อใครต้องเอาไปใช้งานในเรื่องของการประชุม การวิดีโอคอลต่างๆเนี่ย อันนี้ก็น่าจะถูกใจและเผลอๆอาจจะรองรับตัวของฟีเจอร์ Center Stage ด้วยก็เป็นได้นะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนจับตานะครับผมคาดว่า MacBook Air ตัวนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนไปใช้ชิปตัวใหม่หรือเปล่านะครับผม เออ บางคนแบบเฮ้ยจะเปลี่ยนไปใช้ใหม่จริงเหรอ อาจจะเป็นชิป เอ็ม วัน ที่มีการเติมชื่อเสริมขึ้นมาหรือเปล่าอ่าหรือว่าตอนนี้ชิป เอ็ม วัน Ultra นะหรือว่า MacBook Air จะใช้ชิป เอ็ม วัน Mega หรือว่า เอ็ม วัน Ultimate หรือเปล่า <laughs> ก็คาดว่ากันไป แต่ตอนแรกๆเนี่ยเขาก็คาดว่านะ ตัวของ MacBook Air ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนไปใช้เลข เอ็ม ทู เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะครับ เออ มารอลุ้นกันอีกทีนะครับ คาดว่าจะมาเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผมในช่วงวันที่ เจ็ด มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ต้องมาติดตามรอดูกันไป ถือว่ามาอัปเดตให้เพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังรอข่าวๆของ MacBook Air อยู่ได้รู้ได้ทราบด้วยนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไง แล้วก็คาดว่าจะมาเปิดตัวในช่วงไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะ หลายๆคนน่าจะรออยู่นะครับผมเขาก็จะเอาคลิปนี้เนี่ยไปได้อัปเดตกัน แล้วก็ฝากกด subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะ จะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ